ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ
เลดี้ ช็อตไฟฟ้าพวกมัน
แน่นอนอยู่แล้ว
ใครทำงานพลาด มันต้องถูกทำโทษ
ฟาโรห์พอเถอะ ถ้านานไปกว่านี้ระบบของพวกมันอาจจะถูกทำลายได้
ประชาชนยังคงเดินทางไปรับเงินช่วยเหลือจากโรโบติก้ากันอย่างคับคั่งไม่ขาดสาย คาดว่าคะแนนนิยมในครั้งนี้จะส่งผลให้ฟาโรห์ผู้นำแห่งโรโบติก้าเป็นขวัญใจมหาชนอย่างแน่นอน ในขณะเดียวกัน ประธานาธิบดียังคงเก็บตัวเงียบไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ
ฟาโรห์ประกาศสงครามแล้ว ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง
แล้วดรมีแผนยังไง
ฉันต้องพาลูกหนีไปอยู่ที่อื่นค่ะ
ฮะ จะย้ายหนีศัตรูงั้นเหรอ ฟาโรห์มีหูตากว้างขวาง คงจะหนีลำบาก
ยังไงก็ต้องหนีค่ะ จะอยู่รอให้ฟาโรห์ตามเจอพวกเราไม่ได้เป็นอันขาด
หนีงั้นเหรอ
เอานะคะ เดี๋ยวเรามาลองไล่เสียงตัวโน้ตกันอีกรอบหนึ่งเนาะ เอาขึ้นมาเลยค่ะ นะคะจับเอาไว้ตรงปากเนาะเริ่มจากเสียงโดก่อน นะอ่ะ1 2 3โด ดีมากค่ะเร เรดีมากค่ะ เสียงมีนะคะต่อไปมี ดีมากค่ะฟา ฟา ดีมากค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวอันนี้เนาะ อันนี้เราต้องให้มันมาขนานกันให้มือเราเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอานี้แตะขวาง จะลำบากนิดนึง
นี่นาย เจอตัวก็ดีแล้วนะ เมื่อวานเนี่ย ตั้งใจจะขับรถชนฉันใช่ไหม จะเอากันให้ตายเลยหรือไงอะฮะ
พอดีผมรีบอะครับอย่าเสียงดังได้ไหมครับคุณ
อ๋อ นี่กลัวคนอื่นรู้ใช่ไหมว่านายนี่มันนิสัยไม่ดีอะฮะ ดีฉันจะประจานให้ดังๆไปเลยนะ นี่ค่ะ คนนี้ค่ะ นิสัยไม่ดีค่ะ ตั้งใจขับรถชนคนอื่นด้วยนะคะ
นักเรียนคะ เดี๋ยวลองซ้อมไล่โน้ตกันก่อน อีกรอบนะคะ เดี๋ยวคุณครูมา
คุณรุ้งคุณรุ้ง คุณรุ้งคุณรุ้งครับ
เอ้าจะไปไหนอะยังไม่ได้จ่ายค่าทำขวัญฉันเลยนะเนี่ย
คุณรุ้ง รุ้ง รุ้ง
คุณจะมาทำไมคะ ฉันคิดว่าคุณไม่อยากเห็นหน้าฉันซะอีก
ที่ผ่านมา ผมจำเป็นต้องไม่เห็นหน้าคุณนะครับ
ทำไมคะ ฉันไม่ทำอะไรให้คุณนักหนา คุณถึงต้องทำแบบนี้กับฉัน
ผมทำอะไรให้คุณครับ
ก็คุณทำเหมือนคุณเกลียดฉัน
รุ้ง ผมไม่มีวันที่จะเกลียดคุณ แต่ผมรักคุณไม่ได้
คุณรักไม่ได้ แล้วคุณจะมาทำไม
ผมมาเพื่อลา
ลา นี่คุณจะไปไหนอะ
ตอนนี้ผมยังบอกคุณไม่ได้ครับ
อะไรอะไรคุณก็บอกฉันไม่ได้อะ คุณปิดบังอะไรนักหนา คุณมีความลับอะไรกันแน่
ทำไมคุณถึงถามผมแบบนี้ คุณกำลังคิดอะไรอยู่
คิดว่าฉันเป็นคนไม่สำคัญ เป็นคนที่คุณไม่ไว้ใจ
รุ้ง คุณเป็นคนสำคัญ สำคัญที่สุดสำหรับผม ผมขอโทษนะครับ ที่ผมบอกได้แค่นี้
เดี๋ยวแทน แล้วฉันจะได้เจอคุณอีกไหม
เมื่อไหร่ที่คุณตกอยู่ในอันตราย ให้คุณเปิดมันออก แล้วผมจะกลับมา เพื่อปกป้องคุณเอง
ไม่ได้กลับมาเพราะว่าคิดถึงฉันหรอ
ไม่ใช่ครับ และก็จะไม่มีวันใช่ด้วย
พ่อฉันเคยบอกว่า เวลาที่เราจะจับผิดคนร้าย เราต้องทำแบบนี้ เพราะเวลาที่คนเราโกหก หัวใจมันมักจะเต้นแรงเสมอ เหมือนหัวใจของคุณตอนนี้
ขอแลกทั้งใจแค่ได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอม ฉันพร้อมจะเจ็บฉันพร้อมจะตายเป็นไงเป็นกันเพราะมีหัวใจก็คงไร้ค่า หากไม่มีเธอในนั้น ต่อให้มันแหลกสลาย ก็ยอม
ไม่พบสัญญาณสิ่งมีชีวิต เช็คดูให้หมด มันอาจจะทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้ ว่าไง
ไม่เจอใคร
ไม่เจอใครเหมือนกันแต่ชั้นล่างมีห้องใต้ดิน
พาไป
ดากอน เปิดประตู
เอาข้อมูลของมันออกมาให้หมด
แน่นอนอยู่แล้ว
ยินดีต้อนรับคนแปลกหน้า
ชักช้าอะไรอยู่อ่ะ
ไอ้บ้าเอ้ย มันตั้งระเบิดเวลาทำลายตัวเองเอาไว้ มันใกล้จะระเบิดละ หลบเร็ว
ข้อมูลของพวกมันถูกทำลายหมดแล้วอะ ทำไงดี
พวกมันคงจะหนีไปแล้ว ถึงได้ทำลายข้อมูลทิ้ง
คิดจะหนีกันง่ายๆอย่างนี้เหรอ ไม่มีใครหนีฟาโรห์ไปได้หรอก